พี่อ้วนจ๋า พี่อ้วนนอนอย่างนี้เลยเหรอคะ หืม พี่อ้วนนอนอย่างนี้เลยเหรอลูก ฮะ พี่อ้วนนอนอย่างนี้เลยเหรอ หืม ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย ฮะพี่อ้วน อ้วน อ้วนเอ้ย แป้งแป้ง แป้งแป้งเอ้ย แป้งแป้งนอนอย่างนี้เลยเหรอลูก ฮะ ยังหายใจอยู่ไหมเนี่ยหืม อ้วน อ้วนเอ้ย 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 ดูที่เนี่ย แมวหรือหมู หรือปลาพยูน หืมหรือปลาพยูนวะเนี่ย หืมฝนตกตกปลาพยูนมาเกยตื้นแล้ว หาอ้วนเอ้ย โอ้ย โอ้ย